ถ้าพูดถึงเด็กพิเศษเราจะนึกถึงอะไรกันครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมองว่าก็คือเด็กกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีความต้องการบางอย่างที่พิเศษกว่าคนอื่นในการเรียนรู้หรือในการใช้ชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าเขาได้รับการดูแลที่ถูกต้องก็จะทำให้เขาใช้ชีวิตตามปกติได้ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนที่มองเด็กพิเศษในแง่ที่ไม่ดี บางคนไม่เข้าใจ แต่บางคนก็ถึงขั้นดูถูกเหยียดหยาม และที่สำคัญก็คือในประเทศไทยของเรานั้น ผมมองว่าเด็กพิเศษยังได้รับการช่วยเหลือ หรือยังได้รับการยอมรับจากสังคมได้อย่างไม่ดีเท่าที่ควร เราดูได้จากสังคมโรงเรียนหรือสังคมของการทำงาน ถ้าหากเขารู้ว่าเป็นคนที่มีความต้องการพิเศษ หลาย ๆ ครั้งเขาเลือกที่จะคัดออกไล่ออกหรือตัดออกไปจากสังคมของเขา ซึ่งในความเป็นจริงนั้น การที่คนมีความต้องการพิเศษอยู่ร่วมกับสังคมปกติทั่วๆไปในโรงเรียนหรือในการทำงานทั่วๆไป เป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นการที่จะทำให้คนมีความต้องการพิเศษนั้นได้รับการเรียนรู้และได้รับการพัฒนาในทางด้านที่ถูกต้องและจะทำให้เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้น ในความเป็นจริงนั้นผมอาจจะพูดว่าเราหลายๆคนนั้นเป็นหนี้เด็กพิเศษ ถ้าพูดแบบนี้มันก็อาจจะดูไม่ผิดนัก เพราะว่าอะไรกัน เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วสิ่งต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งองค์ความรู้ต่างๆนั้น หลายๆ อย่างล้วนแล้วแต่ถูกคิดขึ้นมาโดยเด็กพิเศษทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นอัจฉริยะดังๆ หรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีระดับสูงๆ ถ้าถามผมว่าคำจำกัดความของเด็กพิเศษแท้จริงแล้วคืออะไร ความหมายของเด็กพิเศษในความหมายของผมก็คือเด็กพิเศษนั้นเป็นเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ X-Men หลายคนสงสัยว่าทำไมผมถึงเปรียบเทียบกับฮีโร่ X-Men นั่นก็เพราะว่า X-Men นั้นแตกต่างจากฮีโร่คนอื่นๆ X-Men นั้นแต่ละคนเกิดมานั้นมีความสามารถที่แตกต่างกันตั้งแต่เกิด ซึ่งแต่ละคนนั้นมีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆที่แตกต่างกัน ซึ่งคนธรรมดาปกติมีจำนวนที่มากกว่าในสังคม เขาก็จะดูถูกเหยียดหยามและมอง X-Men ว่าเป็นตัวประหลาด แต่เมื่อมีคนสอน X-Men ให้ใช้พลังในทางด้านที่ถูกต้อง X-Men กลับใช้พลังในการสร้างสรรค์และช่วยเหลือผู้คน ซึ่งคนปกติทั่วๆไปนั้นทำไม่ได้ แต่ว่าเขาคือฮีโร่ในชีวิตจริงๆ เขาไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ที่เราดูในหนัง แต่ว่าพลังพิเศษที่เขามีนั้นก็คือเขาสามารถคิดค้นสิ่งต่างๆ หรือสามารถทำสิ่งต่างๆ ที่คนทั่วๆไปธรรมดาทำไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพลังพิเศษที่เขาได้รับมาก็ต้องได้รับการดูแลจัดสรรในทางด้านที่ถูกต้อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย ผมขอยกตัวอย่างพลังพิเศษที่เด็กพิเศษในแต่ละด้านมีนะครับ อย่างคนที่พิการทางด้านสายตาหรือพิการทางด้านการได้ยิน คนเหล่านี้ก็จะมีประสาทสัมผัสพิเศษด้านอื่นๆที่เหนือกว่าคนทั่วไป ซึ่งเราจะเห็นได้ในการใช้ชีวิตประจำวันว่าคนเหล่านี้อาจจะใช้ชีวิตประจำวันไม่เหมือนคนอื่นๆ แต่ เขาจะมีการรับรู้ประสาทสัมผัสด้านอื่นๆที่พิเศษกว่าคนอื่น อย่างคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมก็จะมีลักษณะที่มองโลกในแง่ดี มองเห็นด้านต่างๆที่ดีงาม อย่างกลุ่มอาการของออทิสติกก็จะมีความสามารถหลายๆอย่างที่คนทั่วไปทำไม่ได้ เช่น สามารถทำเรื่องเดิมๆซ้ำๆในเรื่องนั้นจนทั้งเกิดความชำนาญ มีจินตนาการที่สูง มีเล่ห์เหลี่ยมที่น้อย มีความซื่อตรงไปตรงมา คำถามคือ คนที่เป็นคนปกติสามารถทำสิ่งเหล่านี้เหมือนกับเด็กพิเศษได้หรือเปล่า ผมเชื่อเลยว่าความสามารถเหล่านี้ที่เด็กพิเศษมีหลาย ๆ อย่างนั้นคนปกติทั่วไปทำไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเด็กพิเศษจะต้องได้รับการรักษาควบคู่กันไปเพื่อให้การใช้ชีวิตนั้นเป็นไปได้ในทิศทางที่ถูกต้อง และใช้ชีวิตได้อย่างเหมาะสม แต่เมื่อผมค้นหาข้อมูลผมกลับได้เจอสิ่งดี ๆ ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมากขึ้นเรื่อย ๆ จากข้อมูลของช่อง YouTube Special World ได้กล่าวไว้ว่า ได้มีการเก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างม.1 ถึงม.6 พบว่า 62% ไม่เคยเรียนร่วมกับเด็กพิเศษ และได้ถามต่อใน 62% นี้ว่าถ้าหากต้องเรียนกับเด็กพิเศษจะยอมรับได้ไหม ซึ่งมีถึง 89% ที่ยอมรับได้เพราะมองว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน จากข้อมูลดังกล่าวนับได้ว่าเป็นข่าวดี เพราะมันหมายความว่ากลุ่มคนรุ่นใหม่นั้นได้รับการยอมรับเด็กพิเศษมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายผมก็อยากจะฝากบอกเอาไว้ว่าเด็กพิเศษก็คือคนเหมือนกัน ซึ่งเราก็ควรจะยอมรับเขาเพราะเขาก็เป็นคนเหมือนกัน ผมมองว่าธรรมชาติไม่เคยลำเอียง เมื่อคนคนหนึ่งขาดสิ่งหนึ่งไป ย่อมได้รับอีกสิ่งหนึ่งมาตอบแทน เด็กพิเศษก็เหมือนกัน เขาอาจจะขาดทักษะบางด้านที่คนทั่วไปมี แต่เขาจะได้ทักษะบางด้านที่คนทั่วไปไม่มีกลับคืนมาเหมือนกัน ผมขอฝากไว้ด้วยครับ